เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดหัวมันกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ หัวมันนะคะ อันนี้เป็นมันเหลืองนะจ๊ะ เขาเอาไปทำขนมนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในมันจะเหลืองๆแบบนี้นะจ๊ะ หัวมันเหลืองนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่แล้วก็ขุดได้แล้วนะจ๊ะ นี่ต้นเล็กนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วต้น นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ที่เนื้อหัวจะใหญ่มากเลยนะคะ เราก็ตัดต้นออกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะนะคะ เนี่ยที่มันพูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย คือหัวมันที่อยู่ใต้ดินนะจ๊ะ เราก็จะมาขุดกันนะจ๊ะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะจ๊ะ นะคะ นี่นะคะ เนี่ยอยู่ใต้ดินเนี่ย โอ้ย โอ้ย ต้องใช้ เนาะต้องใช้เครื่องมือช่วยแล้วละจ้านะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยพูนอย่างเงี้ย หัวใหญ่นะจ๊ะเนี่ยหัวใหญ่นะ เนี่ยนะคะหัวมันนะคะ นะคะนี่เนี่ย หัวของมันนะจ๊ะนี่จ้ะเนี่ยค่ะ เราต้องใช้เครื่องมือช่วยนะคะ ขุด ขึ้นมานะจ๊ะ